ครับก็สวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็ แฟนๆช่องสูตรเด่นพารวยครับ วันนี้ก็มาเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ หนึ่งกคหกห้าเนาะ ก็ เลขที่ออกไปแล้วก็รู้สึกว่านะ ท่านจะมีโชคบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าตัวเลขที่ออกมาก็สี่หนึ่งเจ็ดล่างหกหนึ่งนะครับ แต่ในสูตรนี้ของเราก็ยังเข้าอยู่นะครับสูตรของเราก็ยังเข้าที่ หนึ่งเจ็ดนะครับก็รู้สึกว่านะ ท่านสมาชิก ท่านที่ติดตามก็คงจะมีโชคบ้างเนาะ ไม่รู้เหมือนกันเนาะท่านจะตัดสินใจเอาหรือไม่ก็จะ ก็ไม่รู้เนาะ คลิปนี้ก็มาดูกันต่อนะครับว่าจะมีการเดินต่อหรือจะหลุดนะครับก็ มาดูกันต่อนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมนะครับคำเตือนของเราก็สูตรนี้ก็เป็นการคำนวณว่าเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่แนะนำหรือชักจูงให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอให้ท่านสมาชิกและท่านที่ติดตามช่องของเราก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่ เข้ามาติดตามช่องของเรานะครับ ก็ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับช่วยกดแชร์เยอะๆนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับตามสถิติของเราก็ยังเดินดีเนาะงวดนี้ก็เป็นงวดที่สิบสามเนาะ แต่ ตามสถิติของเราก็เข้ามาแล้วก็ สามสิบกว่างวดแล้วก็ก็มีผิดอยู่สามงวดเนาะ รู้สึกยังเดินได้นะยังเดินดีนะครับสูตรนี้ หลังจากวัน งวดที่ สิบ งวดนี้ก็เป็นงวดที่สิบสองงวดที่สิบสามนะครับก็ยังไม่หลุดนะครับก็มาเดินมาดูกันต่อนะครับว่าจะเดินต่อหรือจะหลุดนะครับ เราก็ว่าไปตามสูตรนะครับจะเข้าหรือจะหลุดก็แล้วแต่ตัวเลขที่เราคำนวณเนาะ เข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะครับ ก็ เอาไปพิจารณาดูนะครับงวดที่แล้วเราก็เข้าที่เนาะเข้าที่หนึ่งเจ็ดนะครับเข้าตรงๆนะครับที่สี่หนึ่งเจ็ดนะครับก็เดินดีเนาะ งวดที่แล้วก็เข้าที่ศูนย์เจ็ดนะครับงวดก่อนมาโน้นก็เข้าที่ศูนย์สองเข้ามาล่างนะครับ ก่อนโน้นก็เข้ามาที่ศูนย์หกก็เข้ามาล่างนะครับ ก่อนโน้นก็เออ ครับดูเริ่มต้นมาเลยนะ อ่ารู้สึกว่าจะหลายงวดนะครับก็สถิติก็ ดูเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาที่ นะเข้ามาที่สามศูนย์นะครับเข้าที่สามศูนย์ล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ห้าเจ็ดล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ศูนย์เจ็ดล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่หกเจ็ดนะครับหกเจ็ดบนนะครับก็อันนี้ก็เข้ามาที่ศูนย์หนึ่งเข้าล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ห้าแปดนะครับแปดห้าเข้าที่ล่างนะครับส่วนมากมาล่างเนาะ อันนี้ก็เข้ามาที่สองสี่นะครับ สองสี่เนาะ เข้ามาที่บนนะครับต่อมาก็เข้าที่ ศูนย์หกเข้ามาที่ล่างนะครับ ถ้าต่อมานะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่ ศูนย์หกแล้วก็เข้ามาที่ ศูนย์สองนะครับเข้าล่างเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เข้ามาที่ศูนย์เจ็ดเข้าบนนะครับก็มีบนมีล่างเนาะ งวดที่แล้วนะครับเข้ามาที่หนึ่งเจ็ดนะเข้ามาที่หนึ่งเจ็ด แล้วมาดูงวดนี้นะครับว่าจะเดินต่อหรือจะหลุดนะครับ ตามสถิติของเราตามสูตรของเราก็เราคำนวณออกมานะครับก็หกสี่สองล่างศูนย์เก้านะครับ หกสี่สอง ครับ หกเอ่อ หกสี่สองล่างศูนย์เก้านะครับ คำนวณออกมาได้ที่ศูนย์หกนะครับก็ศูนย์กับเก้ามาตัวนะครับส่วนมากนะครับเราจะจับสองตัวนะครับแล้วก็สองตัวนะครับเป็นเลขสี่ตัวนะครับจับใส่กันแต่ตรงนี้ก็เป็นตัวรองเอาไว้นะ ก็กันกันหลุดนะครับ อย่างงวดนี้ก็กันหลุดนะครับเลขที่ออกมาคือศูนย์สองนะครับก็กันหลุดไว้เนาะ แล้วก็มางวดนี้นะครับก็ศูนย์เจ็ดนะครับเข้ามาบนนะครับ เข้ามาบนสามศูนย์เออแปดศูนย์เจ็ดล่างเก้าสองนะครับเราเข้าที่ศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วมางวดนี้นะครับเราก็เข้ามาที่นะเข้ามาที่หนึ่งเจ็ดนะครับก็ สำหรับด้านบนเราก็สองตัวนะหนึ่งกับศูนย์นะครับด้านนี้เราก็ได้เจ็ดกับแปดนะครับเจ็ดกับแปดก็จับใส่ก็ได้ตัวเลขที่ออกมานะครับสี่หนึ่งเจ็ดล่างหกหนึ่งนะครับ แล้วมาดูงวดนี้นะครับว่าจะเดินต่อหรือจะหลุดนะครับก็มาดูเป็นแนวทางนะครับ ก็เนาะตามสูตรไม่รู้ว่าจะเดินหลุดจะเดินหรือจะหลุดนะ เดินต่อหรือจะหลุดก็เราก็ไม่รู้นะครับเราก็ว่าไปตามสูตรนะครับ ตามสถิตินะครับเราก็ทำมาก็ หนึ่งเก้าหกล่างศูนย์สองนะครับหกบวกสองนะครับเราก็ได้แปดนะครับ แปดบวกสองนะครับ แปดบวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็ได้ศูนย์เก้าแปดแล้วลดแต้มลงนะครับศูนย์เก้าแปดลดแต้ม ด้านนี้นะครับด้านนี้เจ็ดกับหกครับเจ็ดกับหก เก้านะครับบวกแปดได้เจ็ดแล้วก็ลดแต้มเป็นหกนะครับเราก็ได้ออกมาคือเจ็ดกับหกด้านนี้เราได้ศูนย์เก้าแปดนะครับตัวเลขที่ออกมาคือศูนย์เจ็ดนะครับ ก็เดินดีนะครับ ตอนนี้เหมือนเดิมนะครับวันที่แล้วเนาะเราคำนวณออกมาแปดศูนย์เจ็ดล่างเก้าสองนะครับ เจ็ดบวกสองได้เก้านะครับ เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่งนะครับหนึ่งเราลดแต้มเป็นศูนย์ ศูนย์ลดแต้มเป็นเก้านะครับ ด้านนี้นะครับแปดกับเจ็ดเราได้มาจาก แปดบวกศูนย์ได้แปดนะครับลดแต้มเป็นเจ็ดนะครับตัวเลขที่ออกมานะครับ สี่หนึ่งเจ็ดล่างหกหนึ่งนะครับเราก็เข้าที่หนึ่งเจ็ดนะครับเข้าตรงๆนะครับไม่ต้องกลับเนาะ อันนี้ก็มาดูกันต่อนะครับว่าจะเดินต่อหรือจะหลุดนะครับสี่หนึ่งเจ็ดล่างหกหนึ่งนะครับ ก็เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะครับก็ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้านะครับเก้าแล้วก็ลดแต้มเป็นแปดกับเจ็ดนะครับ แปดเจ็ด เก้าแปดเจ็ดนะครับ ด้านนี้นะครับเราก็ เราก็เหมือนเดิมนะครับเราก็แปดนะครับ แปดบวกแปดได้เท่าไหร่นะครับก็ได้หก ลดแต้มเป็นห้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ศูนย์บวกแปดก็ได้แปดกับเจ็ดนะครับลดแต้มแล้วนั่นก็ได้หกกับ ห้านะครับหกห้านะครับ หกกับห้าตัวเลขของเราที่ได้มาก็คือเก้ากับแปดกันไว้คือเจ็ดนะครับ เก้ากับแปดอันนี้ด้านนี้เราได้หกกับห้านะครับ การจับตัวเลขนะครับเราโดยมากเราจะชอบจับ เก้ากับแปดแล้วก็หกกับห้านะครับ มี เก้าหก เก้าห้าแล้วก็แปดหกแปดห้านะครับ สำหรับเจ็ดก็เจ็ดหกเจ็ดห้านะครับเราก็กันเอาไว้นะครับ วิธีการจับตัวเลขนะครับเราก็จับได้ทางนี้นะครับว่าจะเดินต่อหรือจะหลุดนะครับงวดวันที่ สิบหกทับเจ็ดหกห้านี้นะครับเราก็ได้มาที่หกเก้า แล้วก็หกแปด ห้าเก้า ห้าแปด แล้วก็เจ็ดหก เจ็ดห้านะครับ กันไว้นะครับกันไว้คือ นะ หกศูนย์นะครับเพราะว่าเก้ากับศูนย์ โดยมากจะมาร่วมกันอยู่เรื่อยนะจะมาด้วยกันนะครับก็กันกันไว้ ถ้าหกเก้าไม่มานะครับก็มีหกศูนย์นะครับ ตัวสำคัญคือหกเก้านะครับเลขวันนี้นะหกเก้าน่าจะมานะครับ ก็ให้ท่านสมาชิกได้ติดตามต่อไปนะครับเพราะว่า เดี๋ยวสูตรที่เดินดีมาประจำของผมก็ จะมาลงให้ท่านได้เอาไปพิจารณาต่อนะครับ สำหรับสูตรนี้แล้วก็คลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสูตรหน้าก็ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปที่แล้วเราก็เข้ามาที่ ตัวเลขของเราก็รู้สึกว่าจะเข้ามาที่หนึ่งเจ็ดเนาะ เข้าตรงๆนะครับ ตัวเลขของเราเข้ามาที่หนึ่งเจ็ดนะครับตัวเลขของเรานะครับ เข้ามาที่หนึ่งเจ็ดนะครับเราได้หนึ่งแปด แล้วก็ศูนย์แปดและหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด แล้วก็เก้าแปดเก้าเจ็ดนะครับตัวเลขที่ออกมาคือ หนึ่งเจ็ดตรงๆนะครับงวดที่แล้วนะครับอันที่หนึ่งนะครับหนึ่งทับเจ็ดหกห้านะ ก็ยังเดินดีนะครับวันนี้จะเดินต่อหรือจะหลุดก็ให้ท่าน สมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ ก็มีหกเก้า หกแปด แล้วก็ห้าเก้า ห้าแปด แล้วก็เจ็ดหก เจ็ดห้านะครับ กันกันไว้คือหกศูนย์นะครับ ก็ให้ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ ครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ คลิปนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับ สวัสดีครับ